เมื่อก่อนนี้เป็นกังวลมากสำหรับรองเท้าที่พื้นกันลื่นกันสึกตรงนี้นะครับ มันชอบหลุดออกมาตรงนี้ซึ่งจะเป็นความรำคาญเวลาเราใส่เดินหรือว่าใส่วิ่งมาก ถ้าจะดึงออกพื้นก็จะสึกง่ายแล้วก็ลื่นทำให้พื้นรองเท้าของเราที่ราคาแพงๆนะครับ สึกง่ายแล้วก็ไม่ ไม่ทนทานแล้วก็ใส่แล้วไม่ปลอดภัยนะครับ โชคดีที่ผมมีกาวตัวนี้นะครับ ผมจึงไม่เป็นกังวลอีกต่อไปแล้วว่าจะต้องจัดการยังไงกับพื้นรองเท้าที่มันเปิดอ้าแบบนี้นะครับ โดยการใช้กาวตัวนี้นะครับ ทาลงไปบริเวณที่มันหลุดกาวมันหลุดล่อนออกนะครับ แล้วก็กดลงสักพักหนึ่งแล้วก็ใช้ ผ้าเทปสีดำนะครับ ผ้าเทปสีอะไรก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นสีดำนะครับ เอามาติดทับไว้ให้กาวมันเซ็ตเข้ากับพื้นรองเท้าก่อนนะครับ พอกาวแห้ง แล้วเราค่อยมาดึงผ้าเทปออกนะครับ กาวก็จะแห้งสนิทแล้วก็รองเท้าเราก็จะติดได้ แล้วก็สามารถเอาไปใส่ได้อีกโดยที่ไม่สร้างความรำคาญให้กับเรานะครับผม สำหรับกาวสตรองโชกูตัวนี้นะครับ ใช้ไม่หมดนะครับ ก็ปิดฝาเก็บไว้ ใช้ในโอกาสต่อไปนะครับ เผื่อรองเท้าคู่อื่นมันเป็นอาการเดียวกันแบบนี้ หรือตรงส่วนนี้นะครับ บริเวณอื่นนะครับ ที่กาวมันเริ่มจะสึก หรือว่ามันหมดอายุนะครับ มันก็จะหลุดล่อนออกมา มันจะหลุดออกมาเป็นจุดๆแบบนี้แหละครับ มันจะไม่หลุดพร้อมกันนะครับ กาวตัวนี้ก็สามารถเก็บไว้เอาไว้ซ่อมไอ้ตรงจุดอื่นที่มันจะเปิดอ้าออกนะครับ นี่คือประโยชน์ของกาวสตรองโชกูนะครับ หรือเขาเรียกว่า กาวที่เกิดมาเพื่อซ่อมรองเท้าสำหรับ นักกีฬาโดยเฉพาะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนังรองเท้านักกีฬารองเท้า ใส่ไปทำงานรองเท้าใส่เดินเล่นออกกำลังกายทุกอย่างได้หมดนะครับ ที่เป็นรองเท้าในลักษณะเหมือนกับที่ผมทำให้ดูเนี่ยครับนี่ครับใช้เทปแบบนี้นะครับ มาปิดทับได้เลยนะครับ ผมหลังจากที่กาวแห้งเรียบร้อยแล้ว เราค่อยแกะออกนะครับ แกะออกแล้วกาวก็จะติดแนบแน่นกับพื้นรองเท้าแล้วก็กลับมาใช้งานได้อีกดังเดิมนะครับกาวอันนี้นะครับ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นนะครับ ซื้อสองแถมสามนะครับผม ใช้ดีใช้ง่าย เพราะฉะนั้นควรจะมีติดไว้นะครับ นอกจากจะรองเท้าแล้วยังสามารถติดอย่างอื่นได้อีกนะครับ เช่นท่อ พี วี ซี ใบพัดลมที่มันแตกหักออกบิ่นออกนะครับ เราก็เอาชิ้นส่วนที่มันหลุดออกนะครับ มาใช้กาวตัวนี้นะครับ ติดได้อีกนะครับ สนใจก็กดสั่งที่ตะกร้านะครับ ช่วงนี้มีช่วงโปรโมชั่นซื้อสองหลอดแถมสามหลอดนะครับ